สวัสดีครับผมมาซี Channel นะคะวันนี้เรามาพบกับช่อง Unseen Channel
On Tour เรากำลังจะไปไหนครับ
ชัว เราจะทางไป
ไปสุพรรณบุรี
ที่ สุพรรณบุรี
เย้
เย้
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันดูว่าพวกเรา จะทำอะไรกันบ้างใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับไปลุยกันเลย
Bye let's go ครับ วันนี้ Unseen Channel มาที่ไหน กระต่ายเมาท์เท่น
ไม่ มันเลย
อ่ะบอกสิที่นี่ที่ไหน นิ่มดีรองเท้าอ่ะ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนครับ ที่นี่คือพิลมนาริมนาใช่ไหม โอ้โห โอ้โห
เป็นนะ
ไปเดินไปไปทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้
เออรถสีแดงด้วย โอ้โหมหาเศรษฐีอะเนี่ย
โอ้ไม่ดูว่า ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยจ้า โอ้ไม่เดี๋ยวว่า เจ้าของเขารวยมากเลยนะ มีตั้งหลายตัวดูดิ มาลุยป่าเข้าต่อมาลุย
คนไปทอด เอาไปไหม ถือกล้อง
เขาบอก ไม่รู้ เขาบอกตรงไหนไลน์ วางไว้ไหน
อะไรอีกอะ
โทรศัพท์เขาก็ยื่นให้แล้วนะตอนที่เราหิ้วของมา
โทรหาดิพี่
เบอร์อะไรอะ 089เปิดเสียงไว้หรือเปล่า เจอแล้ว กระเด็นอยู่นู่น
บ้า มันไม่เห็นน่ะ
มันซูมไกลไม่ได้ลูก
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ตัวกล้อง ซูมไกลครับ เพราะว่าถ่านมันก็ยังไม่ออก วันนี้วันที่เท่าไหร่
สวยอะเบียร์สวยอะ
กี่โมงแล้วนะ เท่าไหร่ ซื้ออะไร
ฝากด้วยนะ
เอาหนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเรารอบดึกใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังทำหมูกระทะกินกันใช่ไหม
ใช่ครับ
จะหมดแล้วครับ
มีอะไรบ้างอาหาร
มีปลา
มีปลา
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น
แม่ทำให้ซินกิน ส่วนมาม่าบะหมี่หมดไปแล้วครับหมูกระทะหมดไปแล้วครับ
<laughs>
ปลาเหลือแต่ซากครับ
ตะกี้ฝนลงเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า จะมี หมอกตอนเช้าไหม ใช่ไหม
มาดูกันครับบ๊ายบาย
และ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนด้วย
Good night นะคะทุกคน ใครอยากดูช่องอันซีนกดติดตามให้อันซีนด้วยนะครับ
ไลค์
และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ morning ครับ ด้วยครับหันไปพูดแล้วสิครับหมอกเต็มเลยครับ
โอ้โหหมอกเต็มเลยครับ ไหนพาชมหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ไหนพาไปทางไหนครับ
ไปทาง
ทางไหนครับ ไป ลงไปข้างล่าง โอ้โห หมอกเต็มเลยครับ แล้วเป็นไงบ้างครับ
สวยงามครับ
สวยงามครับ โอ้โห หมอกเต็มเลยครับ วันนี้อันซีนจะพาเพื่อนๆ ไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวกัน
โอ
แล้วเราก็มาถึงแล้ว
้ ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนไหมครับ
ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ชู